Kisses on my body, whisper to me softly.
เวอร์มากสวยมากค่ะ
<laughs> ทุกคนวันนี้นะคะน้องบอลก็จะมาทำคลิปกันอีกแล้ว วันนี้นะคะน้องบอลจะพาคุณพี่สาวของน้องบอลนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ มันอาจจะเป็นคำที่แบบ ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ก็เป็นความใฝ่ฝันของนาง เป็นความใฝ่ฝันของนางตั้งแต่12 ปีที่แล้วนะคะ นางก็ใฝ่ฝันมานานมาก อยากจะออกไปถ่ายรูปข้างนอก อยากจะใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงทั่วไปใส่ชุดแต่งหน้าแต่งตัว แต่นางก็ไม่เคยได้แต่งเลย12 ปีนางไม่เคยได้แต่งไม่เคยได้ออกไปไหน คือแบบอยู่ในกรอบที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เอาง่ายๆความรักต้องมีขีดจำกัด ต้องมีเส้นบางๆ ความเป็นส่วนตัวเนาะ จนวันนี้นะคะ เราก็จะพาพี่สาวฉันไปถ่ายรูปจ้ะ รอชมนะ ไปดู เราจะไม่พูดเรื่องอดีตเนาะ เรื่องอดีตคือเรื่องอดีต แต่เราตอนนี้นะคะ เราจะโฟกัสที่พี่สาวเรา เราทำให้พี่สาวเรามีความสุข แค่นี้พอ ตอนนี้เราพี่สาวทำผมอยู่ที่ร้านนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปหาเขาเนาะ อ่ะ เราจะไปหาพี่สาวกันนะคะ ทุกคนไปเลย ลุย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านทำผมแล้วนะคะทุกคน เลิศ อ่ะถ่ายรูปใหญ่ สวยมาก
สวย มีคนแต่งให้ไง
เลิศ ทุกอย่างครบวันนี้เป็นไงบ้าง สวยไหม
สวยมากค่ะ perfect มาก
อย่าไปแคร์เรื่องอดีตใช่ไหมจ๊ะ ตอนนี้โฟกัสเรื่องแค่ปัจจุบันอะ
ไม่แคร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวยแล้วค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยสวยมาก ตอนนี้เราก็เสร็จ แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะไปข้างนอกกันนะคะทุกคน เราจะไปถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ อ้าว ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เราก็อยู่ที่สตูดิโอเนาะไม่ใช่สตูดิโอแต่เรามาขอสถานที่เขาถ่ายทำนะคะ ไม่ใช่ถ่ายทำสิถ่ายรูปก็จะเป็นร้านแม็กเนาะแบบว่าแต่งตัวแบบแนวอาร์ดี้วินเทจนิดนึงในการถ่ายกับแม็กรถนะโอเค เป็นไงบ้างจ๊ะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
รู้สึกเป็นไงกับ การม้วนผมในรอบล้านปี
แล้ว <laughs> ไม่เคยนะ
<laughs> ไม่เคยม้วนผมเลย เพราะว่ารอบ 12 ปีไม่เคยได้ปลดปล่อยตัวเองเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเรื่องอดีตเราจะไม่พูดเราจะพูดถึงเรื่องปัจจุบันอย่างเดียว เพราะว่าปัจจุบันเป็นความสุข
ความสุขค่ะ
แค่นี้ โอเคอ่ะวัน
อะไรก็ได้ที่มันแบบว่าเข้ามาหาเราแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีก็รับไว้
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้ช่างภาพมาแล้วแต่ตอนนี้รอเวลาถ่ายนะคะ เต้นใหม่กำลังใจ เอาอีก เอาอีกแมลง <laughs> เขามาจะ ไปแล้วจ้า เอาถือไปเลยถือไปเลยถือไปเลย เลิศบียองเซ่บียองบียองเอาอีก จิก เลิศเลิศมอ เอาอีก เอาอีก ตอนนี้นะคะก็ เราจะให้กำลังใจพี่สาวที่สุดแบบว่าจะส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้พี่สาวแบบเต็มที่บอกเลย จริงๆลุย มอ จิกตอนนี้ฉันไฟลุกเอาแบบว่าแม็กละลาย เจอสายฝอสายฝอ ให้กำลังใจดีเวอร์
มากเลย
นะคะเราก็ถ่ายเสร็จไปที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนคะทุกคน
ทะเลค่ะ
ไปทะเลอะไปทะเลใส่ชุดอะไร ชุดลาตรี <laughs> ชุดลาตรีชุดบิกินี่
กวนของเราอยู่ข้างหลัง
<laughs> เขามองแล้วว่า โอเคค่ะ เจอกันนะคะที่ทะเล โอเค เจอกันบิกินี่ยั่วๆ เลิศตอนนี้คือแบบว่าไม่ต้องให้ใครช่วยเลยอะช่วยตัวเองได้จ้ะแหมพอใส่ชุดบิกินี่ basic เลยนะจ๊ะ
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit.
คิดว่าชุดนี้เบสิกไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องสอนแบบซื้อวินเทจเลยเนาะ
ใช
ใช่ไหม่ ก็ เนี่ยมันช่องฉันหรือช่องพี่ฉันเนี่ยมีแต่คลิปพี่ฉันเนี่ย เกินไป
นั่งรออะไรอ่ะ
นั่งรอพี่สาย
ไม่เทเขาเหรอ
ไม่เทละดูดิ ไม่ต้องให้ใครช่วย ทิ้งน้องคนนี้ละดูดิถ่ายเอง ไปแล้วจ้า
วัวมากสวยมากค่ะ
<laughs> ผู้หญิงสาวโสดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใครที่มีผัวไม่สามารถทำได้นะคะทุกคนนี่จ้ะดู <laughs> ไม่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
พี่กี่ภาพนี้สวยไหม ก็บอกว่าให้บอลมาเทสให้พี่
ทิ้งน้องคนนี้ละดูดิถ่ายเอง ไปแล้วจ้า ร่างกายไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ขอแค่มั่นใจก็พอ เสร็จพิธีนะคะทุกคน รอจนหน้าเยิ้มแล้วนะคะ ขนตาหลุดแล้วค่ะ
ดึงแม่งเลย
เป็นไงบ้าง
ถ้าถ่ายอินดี้อ่ะไม่ค่อยถนัดไงแต่พอแบบถ่ายบิกินี่แบบว่า
เลิศยังไงพูดไป
บอลไม่ต้องช่วยพี่จัดเองเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกบอกบอลช่วยช่วยช่วยหน่อยบอลช่วยหน่อยพอมาช่วยนะปุ๊บหุยอีนี่ไปได้หมดอีนี่ไปได้หมด
<laughs> โอเค วันนี้นะคะเราก็ถ่ายคลิปเป็นอันเสร็จพิธี ที่เราพาพี่มาถ่ายรูปนะคะ เป็นการปลดปล่อยนะคะว่าปลดปล่อยผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยออกไปจากบ้านเลย วันนี้ก็ได้เห็นกันแล้วว่าเป็นกันยังไงนะคะ โอเค ใครดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊าย บาย
Don't knock.